มื้อนี้ยาย่าสิออกลูกเด้อจ้า กำหนดคลอดแล้วกำลัง
น้องน้องเลยเฮ้ยมัน
ขากำลังโผล่จ้า
มันออกมาทั้งตัวเนี่ยเอาถือถือโทรศัพท์ให้กัน
ยุ่งยากจริงๆเว้ย
มึงนี่ กูได้เป็น นี่
ไฟดับ อืม
ขึ้นอันนี้ได้ละไป กินทางนู้น
เอาใหม่
เบงลูกเบงเบง ขาแดง ไม่มีการ
กำหนดคลอดมื้อนี้พอดีตรงเป๊ะเลย
ตัวแม่คักๆเลยเนี่ยตีนอย่างเงี้ย
ขากำลังโผล่ละจ้า สมาชิกใหม่กำลังจะมองตาดูโลก
หนักใจเรื่องกินนมนี่แหละกู อายายาเบงลูกเบงอืด เร็ว อืดไปเร็วก็ได้ พวก
กำลังใจหลายขนาด
เบิ้งเบิ้ง
กำลังใจมาเต็มเลย
เบงลูกเบง ใครอยากจะกินน้องจองซะตอนนี้เลยเรากำลังไลฟ์สดอยู่ป่ะ ของเราไม่มีการถ่ายทอดสด
เออนอนลงไปอีก
เออนะเบ่งแล้วไหนอย่างเงี้ยเบ่งเนี่ย
อ่ะอ่ะอืด
เบ่งอืดเอามา
ดึงซอยมัน
ดึงมา ถ้ามันนอนอย่างเงี้ยมันเบ่งอยู่ เอามาเอามาเร็ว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 มาลุกลุกลุกมา เอาหัวมาเร็ว
รุ่นรุ่นรุ่น
อืด
หัวไก่สิรุดแล้วล่ะอ่ะ
อืด
อืดอ่ะ อ่ะ
อืดเบ่งเบ่ง
อืดอ่ะ ใกล้แล้วอ่ะอ่ะ อ่ะ ท้องบ่ดึงว่ะ
มันนะทำพอแตกอ่ะ
แต่ก็เป็นไรก็หยิกออกก็ได้
อืม เป็นไง โอ้
เอาพอหมอเอา
จึ๊บ
อืดอ่ะอ่ะอืดอ่ะ อือ อืดอ่ะ อ่ะอืดอ่ะ อืดอ่ะ
มันเหนื่อย
ไง
เพิ่มก่อน ดูกูกินน้ำข้ามก่อนนะให้มีแรงไง
พักผ่อนก่อน
คนมีการเลย
อ่ะลีนออกมาแล้วลีนโพแล้วอ่ะ อืดอ่ะ อืดอ่ะ
เหนื่อยเอา
นี่ ทีก เออ อืดอ่ะ อืดอ่ะหัวสิรุดละอืด อืด อืด
นี่เว้ย
อ่ะอ่ะอ่ะสิรุดละอ่ะอ่ะสิออกละอ่ะอืดอ่ะอืดอ่ะ อ่ะ เออ อืด อืด ไฟตัวนี้มันสิเบิดเด้อนี่มันอ่อนลงไฟข่อย เอาพ่อหมอเอา เอาพ่อหมอ เออ อ่าโอเคสวัสดีชาวโลก อืม
ว่าไง
ออกมาแล้วครับ ดูเพศดูเพศ <laughs>
ยังดูอีกป่ะแค่นี้ไม่รู้อีกป่ะ
ยังดูอีกดูเพศหน่อย
ตัวแม่
ตัวเมียครับ <coughs> น้องพิซซ่ามาแล้วค่ะ
เอ้ย
มาแล้วค่ะพิซซ่า
พวกสมรู้ร่วมคิด
คุณแม่ยาย่า
อืม
อืม
ไม่มีที่ติเลย
ผ่านพ้นไปด้วยดีแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก
หมอทำคลอด ไง
ขอบคุณคุณหมอจำเป็น ดูหน้าคุณหมอหน่อยดิ
เป็นหาอะไรกูทำมาทั้งคอกแล้ว ผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ย
<laughs> โอเคค่ะ
พอมันออก